ชาววัดแสนบุราวาสนะครับถ้าใครที่ไปล้วงไหมาสักครู่น่าจะเห็นผมอยู่เวทีนู้น <laughs> นะเสร็จแล้วก็ต้องมาเวทีนี้นะครับเพื่อประหยัดนะครับเพื่อประหยัดไม่งั้นเราเสียอะไรต่อ <laughs> ทำเองไม่เสียตังค์นะครับผมเองชื่อกังวานแจ่มศรีนะครับก็เป็นลูกหลานของชาววัดแสนภุมราวาสวันนี้ได้โอกาสมาขึ้นเวทีนะครับต้องขอบคุณทางวง DXI นะครับของอาจารย์โก้นะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่วันนี้ได้นำทีมงานนะครับ มาทำการแสดงณวัดแสนบุราวาสนะครับวันนี้นะครับเป็นงานเททองหล่อพระหลวงพ่อนะครับทั้งหมดทั้ง4องค์เป็นรูปเหมือนนะครับองค์ที่1หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับองค์ที่2นะครับหลวงพ่อเหลือองค์ที่3หลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็องค์ที่4นะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทองนะครับทั้งหมด4องค์เราจะทำการ เททองหล่อพระในวันพรุ่งนี้นะครับพิธีพราหมณ์จะเริ่มประมาณ บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงนะครับถ้าท่านใดที่ไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับเราจะมีพิธีเริ่มประมาณบ่ายโมงนะครับต้องขอบคุณนะครับท่าน คุณชัยวัฒน์นะครับแล้วก็เจ๊พัฒานะครับลิมปวรรณกุลนะครับผู้ใหญ่กำนันบุญทันแจ่มศรีนะครับแล้วก็คุณประชุมแจ่มศรีนะครับสองท่านนี้นะครับ ทำงานตรงนี้ให้เกิดขึ้นมาและคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ร่วมกันจัดงานที่นี้ขึ้นมานะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับและตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมเองผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะ เสียงตบมือต้อนรับน้องไรอันกาจบัณฑิตครับเสียงตบมือดังๆครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับบ้านนี้ไม่ละอันนะครับอวยพรสงกรานต์ปีนี้มีความสุขมากๆครับแข็งแรงแข็งแรงครับเดินทางปลอดภัยครับผม
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ